ดูสิเขาจะจำได้ กินน้ำเยอะจัง เบาๆ เดี๋ยวจะตื่น กำลังอร่อย ไม่ทักกันเลยอ่ะจริงเปล่า ว่าไงลูก ไม่ทักกันเลยเหรอ ฮะ ไม่ทักกันเลยเหรอลูกโอ้โอ้โอ้ส้ม ส้ม มันนี่ส้มมันนี่ว้ายจำกันได้ไหมเนี่ย อุ้ย <laughs> กินน้ำอยู่อะลูก อุ้ยใครบอกว่าจำพ่อไม่ได้ทำอะไรอยู่ครับ ทำอะไรอยู่ลูก กินข้าวยังกินน้ำนะ <laughs> น้ำเต็มปาก โอ้ย หนาวไหมลูกหนาวไหม หนาวไหมครับ ไปกินปลายัง กินปลาไปลูกไป ไม่เห็นพ่อเหรอพ่อยืนแอบอยู่ข้างหลัง กินข้าวไป ไปมันนี่ไป ไปไหม กินข้าวไปลูกไป ดูมันนี่ <laughs> ไปกินข้าวไป ไปไหม ไปด้วยกันไปมาลูกมา มาเร็ว มาไปกินปลา มาลูกมา มากินปลาเร็ว มากินปลา มาเร็วเข้า มาสิ มา อ๋อซอด้วย ออนไม่ได้มาตั้งหลายวัน ไปหาหมอยังล่ะ นั่นเห็นไหมวันนี้วันเสาร์ มันนี่ฟ้า เป็นไงลูกมันเป็นยังไงไปกินปลาไปลูกไป ไปกินปลาไป มาแล้วไปกินปลากันพ่ออุ้มไหม ให้พ่ออุ้มไหมวันนี้วันเสาร์แวะมาซื้อ มาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วก๋วยเตี๋ยวมันนี่ของน้องส้ม ชึบชึบชึบเมื่อกี้แอบทำอะไรอยู่พ่อเห็นนะ กินน้ำเยอะเลยอะลูก เช็ดปากมาเช็ดปากให้ ปั๊บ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  มากินปลาไปกินปลาต้มลูกไป มาเร็ว มากินปลาต้มมาลูกมา ไปไหม มาเร็ว ตาล มาลูกมากินปลาต้ม มา
เปิดประตูร้านหมอเข้าไปได้ยินเสียงมันร้องใหญ่
เหรอ หนาวเลยตอนคืนระวังหน่อย หากล่องมาให้เดี๋ยวจะเอากล่องมาให้ใช่ไหมแต่กลัวหมาจะมากัดเอาเนาะ แต่พ่อไปแล้วเด้อได้ของแล้วนะ ส้ม พ่อไปนะ <laughs> โอเคเอานอนซะ พ่อไปเด้อ <laughs> งอนเด้อพ่อไปนะ